ได้
ฮะ
เสียหญ้า
เสียหญ้า
เสียหญ้าเฮ็ดสวน
โอ้
หมู่มาบอก
ผู้ใดผัวบ่
ผัวกับน้องชายน้องชายผัว้
โอ
แล้วก็เมียแหละมาบอกข้อย
อืม
แม่เจ้าอีมนต์ให้แน่ว่ะ
อืม
ข้อยก็เชยแม่เจ้าอีมนต์แน่จะไปใช้ ข้อยไปกระดาษขายกระดาษอยู่หลักหก
บ่มื้อนี้บ่
มื้อนี้
เออ
คนละว่าผัวเจ้าเด้ผัวก็บ่ได้ไป
ๆอืม
เฮ็ดสวนผัก
โอ
บ้านเมืองเจ้ริญเนาะ
เจริญ
มาเมื่อเช้าข้อยซักไข่นี้กับเอื้อยนี่ มานั่งหัวหยิบกินหยิบกินแม่เอาแล้วเจ้านี่
อืม อืม
ก็เราให้เขาสองคนเจ้าผมมาหยิบกินหยิบกินเขาบ่ได้ให้เจ้าเด้ออีผีบ้า
<laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวล คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ สิเข้าไปเล่นนำทางน้องเมย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ซักชวนทางสาวนวลตั้งแต่มื้อวันเกิดพุ่นละ แต่ว่าทางสาวนวลก็ติดธุระพี่น้องเอ้ยไปเวียกไปงาน ทางอื่นเนาะยังเวียกยังงานนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาเนาะก็ได้เอาเงินให้น้องเพิ่น 50,000 กีบพอได้ซื้อกินวันเกิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางสนองก็อยู่นำเพิ่น บ่ได้เนาะเพราะว่าน้ำน้องเพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดวันเกิดก็สิค่ำแน่พี่น้องเอ้ยทางสนองก็เพื่อกลับไปกลับมามันเลยยากเนาะก็เลยว่าให้น้องเพิ่นกินซาเนาะ ถ้ามีโอกาสคราวหน้าคราวหลังพุ่นละ ต่อไป ถ้ามีเวลาก็สิกินนำน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเอ้ยอันเอ้ยนวลเอ้ยว่าซั่นเนาะแวะมาดิมาหัวนำเฮาแหน่เด้อว่ามื้อใดจะแวะเฮาสิ เฮ็ดผัดหมี่ให้กินว่าซั่นเนาะ กับมื้อนี้ก็ทางสนองก็สิแวะดินนำน้องเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยได้กินบ่ได้กินก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะก็ถือว่ามาแถวนี้เพิ่นบอกให้แวะ ให้ดินนะดินนำเพิ่นนั่นแหละก็เลยสิแวะดินนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จังไรพุ่นละไป ทักทายกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย
สนุกดู
โถตื่นนอนแล้ววะนี่เปอะปะเปอะปะได้ลานผู้นี้
จำผิดจำ
สบายดีล่ะ
นั่งดีๆนั่งสบายดีเพิ่นนะ
เฮ้ย แล้วบ่สบายดีซ้ำมัน
นกหญ้าสบาย แล้ว
<laughs> เออ
เป็นหวัดเป็นไอ
เออแม่เฒ่ามาวันเกิดน้องเมย์ได้อยู่พี่เลยบ่
ก็บ่อยู่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วบัดนี้ค่ะ
อื
เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วมันเหมาะสงกรานต์
คนหลายบ่มื้อวันเกิดเพิ่น
ก็บ่ได้หลายดอกมีแต่เอ้ยน้องเฮานี่แล้ว
เออ
ก็เขานางสมโอ
อืมๆๆ
มาเพิ่นตัวเองก็เนาะเพิ่อฮอดอันมื้อมันเกิดก็สิค่ำๆแน่แม่เฒ่าแล้วมานำมื้อนาน
โอ้มีตู้มานำหลาน
มานำแหละจังได้แล้วแล้วบ่โอ้แม่ข้อยเลยนับอ่ะ
อา
สาธุแม่เฒ่าเอ้ยอย่าพาวอย่าพาวว่า
อาๆ
ยังรอหน่อยนึงรอ
บ่เราเป็นห่วงหลานเราบ่ติเราหรอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังว่ะ
อืมๆๆๆๆ
เออบ่เป็นหยังดอก
อืม
อัน ข้อยผู้เฒ่าก็อยู่นี่ว่านะ
อืมๆๆ
ข้อยบ่ทันไปไสก็บ่มีไผดอก
เออ
สิมีไผนี่นางชน
ยัน
แล้วก็นางมวย
เออ อืมๆ
หนนา
อืม
เท่านั้นหนึ่ง
โอ้ได้ตุ๊กตางามแท้เฮ้ย
แล้วก็บัดเมื่อแล้วก็
อืม
อันแม่เฒ่าข้อยอยากเมื่อเด้อเอาแล้วเรียบร้อยมัดคอตะแคงแล้วกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยข้อยมาแบ่งเอาอัน ก้อยปลาเด้
อืม
ถ้วยหนึ่งก้อยปลาข้อยตักใส่ถุงยางเด้ถอกใส่ถุงยาง
โอ้ลาบปลาบ่
เออข้อยเฮ็ดก้อยดิบมาข้อยละเฮ็ดชุกนะแบบ
โอ้เฮ็ดคั่ว
เฮ็ดชุกเอา
อืมๆ
กะว่ามันเฮาคั่วเรียบร้อยจังมาก้อยนะเฮาคั่นส้มคั่นหยังแล้วกับอันนั้นข้อยเอาไปทาง
อืม
คั่วนางเมผัดหมี่บ่ กับต้มปลาบ่
อืม
ข้อยก็ลืมแหละใส่ถุงยางหั่นแล้วก็นางเมมาส่ง
อืม
หั่นนะไปลูกไปพากันเมื่อลูกเอ้ยว่าหั่นนะบอกแม่เฒ่าเด้ออย่าแม่เฒ่าหายข้อยได้ว่า
อืม อืม
ก็ว่าของเขาเว้ากับแม่เฒ่าแม่
เพิ่นมาเบิดสองคนเพิ่น
มาหมดช่องไอ้น้องหั้นแหละ
อืมๆๆ
ไปลูกเอ้ยเมื่อแม่ก็บ่ว่าหยังดอกหั่นนี่ให้เอาของกินเมื่อสู่แม่เฒ่า
อืม
เฮ็ดชมน้อยให้แหล้วเขาว่าในนี่เฮ็ดมันบ่มีว่า
อืมๆๆ
ก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็บ่อยากนั่นบ่อยาก ว่าดอกว่าสิท่ากินหาเฮาคิด
อืม
คือแม่เฒ่าตัวนี้คิดอ้าวเมื่อตอนแม่เฒ่าว่าน่ะ
อืมๆๆ
เพิ่นว่าหลานเพิ่นมาแต่ในเมืองแน่เพิ่นว่าพาไปเขาพาอยู่ไปในเมืองเพิ่นว่าหั่นน่ะนะ
อยู่ไสน้องน้ำมนต์น่ะ แม่นบ่อยู่หั้นน่ะ
มามื้อเช้านี่เด้
โอ้ยพู้ น้องมนต์ได
บ่เห็นแต่โพเลย
เออ
เสียหญ้าได้ เสียหญ้าเสียหญ้า
ฮะ เสียหญ้า
เสียหญ้าอยู่สวนเด้
โอ้
ได้ยินอันอีโมมาบอก
ผู้ใดผัวบ่
ผัวกับน้องชายบ่น้องชายผัว้
โอ
แล้วก็เมียแหละมาบอกข้อย
อืมๆ
แม่เจ้าอีมนต์ให้แน่ว่ะ
อืมๆ
ข้อยก็เชยอยู่แม่เจ้าอีมนต์แน่จะไปใช้ข้อยไปกระดาษขายกระดาษอยู่แล้วหก
บ่มื้อนี้บ่
มื้อนี้
เออๆๆ
ข้อยละว่าผัวเจ้าเด้ผัวก็บ่ได้ไป
อืม
กูเฮ็ดสวนผักว่ะ
โอ
บ้านเมืองเจ้ริญเลยเนาะ
เจริญ <laughs>
เมืองเจริญแล้ว
โอ๊ยเนาะ
แหละ ให้ข้อยอันหัก เบิ่งอีมนต์ข้อยไปขายกระดาษแล้วข้อยจะมาข้อยบ่มีเวลาเวลาบ่ว่างข้อยก็มีเวียกเฮ็ดจอกๆแยกๆเขาก็จะลิไปพักแล้วข้อยจะขุดมันอันนั้นมัน
อืม
ใส่น้ำให้มันชุ่มให้เขามันจะตายหมดเลยเขาว่า
อืม เอาให้น้องน้ำมนต์บ่น่ะ
แล้วก็
หึ
มาลิ้นแล้วก็ข้อยก็ เอามาเกี่ยงโอ้ยมาจำคือเอาเข้าออกสู่เอ้ยก็ เอาเข้าไปแปะใช่ไหมกูจำม่อมจำม่อมจำม่อม
อืม
หาให้ได้จ้อยจ้อยชะนนเลย จ้อยดำลีบๆนะ กระบาบมันเป็นตุ่มหมดแล้วมันนี่
เป็นหยัง
เอ้า
คันบ่
มันเป็นคันคายแล้วเป็นตาสงสารมัน
โอ้ตากแดดตากลม
บ่คันคายนี่ได้เชื่อบ่ได้นุ่งเช้านี่ตาเจ็บตาตาบ่ได้เปียก
อืม
ขี้มูกดำเยิงอยู่แล้วก็เปียกหมดอันนี้หมูเป็นหยังอันนี้เจ้าคือบ่ซื้อยาหยอดตามาให้มันอาบน้ำมันแม่ขอ
อืม อืม
ช่างเสื้อก็บ่นุ่ง
โอ้ย
ตายแล้ว
เฮาอันนั้นแล้วเฮาพ้อกับลาวแล้ว เฮาพ้ออยู่ปากทางบ้านน้องสมโอ
อา
เราว่าสิมาหาน้องสมโอแต่บังเอิญเห็นเพิ่นบัดนี้นะ
มื้อนี้หั่นน่ะ
เห็นแล้ว
เขามาแล้วบ่
เห็นแล้วบ่ขามึกขาไปออกนอกพู้
เออ
บัดนี้นะคะว่าเจ้าสิพากันไปไสนี่กับลูกนี่คือตากแดดแท้
อา
ว่าสิไปพากัน ขายกวด
แม่น
คือว่ากวดยางว่ะ
ขวดกระดาษเออขายยางแม่นแล้วขายยาง
บ่ เออ
เออขายยาง ขายอยู่ไสอยู่หลักหกว่าเอา
ในบัดนี้น่ะเพิ่นเข็นรถมาแต่เฮือนนั่นน่ะตู้น้องสุโม
อา
เพิ่นเข็นมาแต่พุ่นน่ะเพิ่นอวยหน้าออกมาพี่เนาะถามให้เฮาเลยว่าสิเข้าไปพี่
อา
อ้าวสะโมวะนี่
อา
จอดรถเลยถามเพิ่น
อา
เจ้าสิพากันไปไสนี่
อา
ไปขายกวดขายกระลาดบ่ประมาณนี้แหละ
อา
ป้าลูกก็บ่ได้นุ่งส่ง ผัวก็บ่ได้ใส่หมวก
บ่นุ่งเสื้อแขนสั้น
อืม
จ้อยดำขี้มิ้มอยู่กับว่า
แต่บัดนี้น่ะซื้อนมให้เพิ่น
อา
4แพ็คได้ยินน้องเมย์แล้วว่าอยู่เฮือนแต่เฮาก็เลยเข้ามาพอดีพ่อเพิ่นกำลังสิออกพอดี
เออ
ก็เลยให้เพิ่นได้หั่น
เออ
ให้เพิ่นแล้ว
เออ ก็มาเสือมันบ่อยากเมื่อ
อืม
ผู้เอ่ยว่า หัดว่าไปเงินแม่จ้ะบ่มันว่า
อืม
มาก็อยู่ในตักแม่ชะงอกตักแม่เฒ่านี่มนหันได้แม่จะเอิ้นไปเมื่อนี่เมื่อหาแม่โมจะบ่
อืม
บ่เมื่อ
ตาดูโตนแล้วเนาะ
บ่เมื่อได้
อืม
ผู้ตกเขาในผู้ ไปเมื่อเอ่ยว่าบ่ เมื่อดอกเออ
อืม
เออ
เว้าเป็นแล้วเนาะ
เมื่อดอก
อืมบ่เมื่อดอก
เออ เอ้ยดึงอยู่ตลอด
เออ
เมื่อบ่เมื่อว่ะ
หั่นน่ะเอื้อยก็เป็นหวัดบ่จักเป็นไข้บ่นี่
เป็นหวัดแล้วเราก็เป็นนี่ตาแดงอยู่
เอ อ
มื้อแลงสิไปซื้อ
มีหยังคือตาแดงเนาะ
จังว่าคู่คนคันไผเป็นหวัดแล้วตาแดงบ่ได้ไอได
ตาโปตาแดงโลด
ขี้มูกย่อยแล้วนี่เขาว่าเป็นโรคจังอันคอ
อืม
เออ เฮาก็เป็นมื้อนี้แหละนี่เฮาก็เห็นนี่ได
อืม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 
เอ้าขอคือมาแปลก
เป็นตาย้านเนาะ
อ้าวขอโพดเรือดิ
เออแต่ ก็เลยเห็นนมเนาะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเพิ่นว่าอยากกินนมบ่เลยล่ะก็เลยให้
เออ
บัดนี้บ่แม่นให้แต่ลูกแม่ก็อยาก
อา
อ้าวเจ้าก็สิกินบ่นมลูกเด้นะว่า
อา
บ่กินว่ามาให้ลูกแม่นให้เจ้าอะนะว่า
อา
ก็บ่ให้เจ้าแล้วว่าให้ลูกเจ้าว่า
อา อา
บอกเพิ่นน่ะ
อืมแม่นเลย
กระดูด
อืมเอาก็มามื้อเช้าข้อยซักไข่นี้กับเอื้อยนี่ มานั่งหัวหยิบกินหยิบกินแม่เอาแล้วเจ้านี่
อืม อืม
คนเราให้เขาสองคนเจ้าผมมาหยิบกินหยิบกินเขาบ่ได้ให้เจ้าเด้ออีผีบ้า
<laughs>
เอาแล้วเจ้าสิพ่อป้อนบ่ได้ลูกจะบ่กินเนาะเจ้ากินเนาะ
เออ เลยถามเพิ่นว่าอ้าว เจ้าอยู่
สองคืนนี่แหละมานอนนี่
นอนพี่บ่เออเจ้าคือบ่เอาลูกให้แม่บ่แม่ข่อยโซมื้อน่ะเพิ่นว่าแม่ข่อยป่วยไปเป่าเพิ่นว่า ตกลงนี่แม่เจ้า คืนลูกให้เจ้าบ่หรือว่าเจ้าอยากเอาลูกเมือเลี้ยงเฮาอะ เราว่าอันเฮาเองเด้อยากเอามาเลี้ยงเราอะ
จะถามบ่ ช่ำนั่นแหละช่ำนั่นแหละมันตอบ
อืม แต่ตัวข่อยได้บ่
บ่จักแนว
บ่ตัวดอกเรา <laughs>
มื้อเช้านี่ก็มาบอกข้อยว่าเบิ่งเอาอีนางนี่เด้อข้อยจะไปขายอัน นั้นกวดยางกวดนี่แหละเพิ่นว่า
อืม
ข้อยว่าข้อยบ่มีเวลาแล้วข้อยว่าผัวจะไปใช้ผัวก็อยู่เรือนเอาอยู่เรือนเจ้าก็ให้มันเอาก็ให้มันเบิ่ง
อืม เบิ่งลูกนะบ่โอ้ยบ่กุ้มหรอกมันตู้เอ้ย
เออ ถ้ามันเบิ่งช่างจะไปขายบ่สิหมดมื้อเท่าค่ำไปขายแล้วก็มาข้อยว่านะ
ฮ้อนแดดซ้ำ
เออ
บ่มีฮอดไปสั่ง
ก็มันก็อยู่เรือนหั้นข้อยว่า
อืม
ทำลิ้นในตารางถ้าว่าผัวจะอบอยู่บนทุ่งอยู่ในเรือนพู้นตารางก็บ่ลงบ่คันเฮ็ดโชนเฮ็ดอยู่เรือนบ่เขาว่า มาขอแป้งนัวมื้อเช้านี่
อืมแต่บัดนี้น่ะเฮายืมมันเงินเนี่ยกว่าเพิ่นว่า
อืม
ยืมเงินเท่าใดตัวเองว่ายืม20,000เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดหยังเติมน้ำมันรถ โอ้เจ้าฮู้ว่ายืมเงินข้อยแหละมันออกหลอกได้ว่ะเว้าหยอกเพิ่นหั้นนะเออ ออกหลอกเท่าใดเพิ่นว่า ก็สิว่าอันก้มถามแล้วเพิ่นสิหัวบัดนี้ เพิ่นสิคิดว่าเออสิออกหลอกแท้บ่สิคิดซั่นแหละก้มแล้ว หัวยิ้มอยู่ อันข้อย บ่เอาบ่หลายดอกบ่เอาทุบครึ่งดอกว่า สิเอาอันน่ะ20,000นี่ออก10,000ว่ะ
เออ
30มาคืนข้อยว่ะ
เออ
เออได้ได้ได้เพิ่นว่า ได้แท้บ่วะได้เพิ่นว่า
อืม
ข้อยอยู่ท่าแถวเฮือนเจ้าเด้อว่ะ
เออ
ข้อยท่ามื้อนี้ได้ถ้าเอามื้อนี้ว่ะ
เออ
เออเดี๋ยวเฮาก็ออกไปขายอันน่ะกวดยางอิหยังก็มาคืนเจ้าแล้วเพิ่นว่า
เออ ก็รู้
โอ้ยว่าซะ
มาขอแม่แม่เอ้ยจะมีบ่เงินให้ข้อยแหน่
อืม
เมื่อวานนี้ยืมก่อน
เพิ่นก็มีข้าวมีน้ำกินเนาะเพิ่นก็
จกข้าวจกอันเอากาแฟให้แหละไปฮอดบ่อนกองขี้แกบนี่ ข้อยเอาเลยเด้อข้อยบ่ให้เจ้าเด้อว่ะ
อื
โอ้ข้อยกับไผข้อยกับเดียวหั่นจะเป็นบ้าได
ม อืม
เออเชิญเราค่อยสิไปยืมมึงเพิ่นมึงมายืมกูชูให้แกแหละทั้งผัวทั้งเมียหาเงินกูบ่ได้หาว่ะกับไผกับเดียวยืมนั่นแหละ
ถือว่ามาอยู่นำกันกับผัวแล้วแม่นบ่
ยืมกันกับผัวล่ะ
โอ้สมเราเว้าอีดีซะเราก็เว้าว่าผัวเรานอนอยู่นี้เราอะ
เอาขึ้นเฮือนไปกินเลย
ใช่ว่าปะห่างยากันแล้ว
เอาแน่นั้นข้อยเว้าแนนั้นแหละข้อยก็ถามเมื่อยถามอยู่จีมเจ้าก็กลับมาไปหากันคือเก่าซะนอนเขาบ่ได้เว้าเขาก็
อื ม อย่าปล่อยซะเนาะ
ก็ปล่อยแล้วเขา
เฮ็ดแนวใดซะ
บ่ได้ชนบ่ได้หยัง
มันบ่แม่นใจเฮาใจเขา
ถึงบ่ ลูกมันนี่ก็เรื่องอีต้นอีต้นอยู่มันให้เฮาเอาหับเบิ่งให้เฮาแหน่หับเบิ่งให้เฮาแหน่แม่เฮาไปขาย
อืม
ปวดหยอกปวดยางข้อยยังบ่หับ
อืม
พอบ่หับเทื่อหน้าบัดมันไปไปเทื่อหน้าแล้วไปเทื่อหน้าไปกลับไปกลับมาบ่ได้เพิ่น ไปล่ำไปเลยแหละเขาจะว่าลูกของข้อยไปช่างก็บ่มีเช้านะบ่แล้วเขาบ่เฮาก็คือเก่าซะนอนเขายา
อืม เมื่อยเนาะ
ยากก็ให้ยากเขา
อืม
เป็นช่างก็อยู่เขาจะได้เขาสิติว่าเฮาเป็นเฮาอีก
อืม
อ้าวมันติวางแล้วนี่ก็เป็นน้ำข่อยนี่แหละเป็นน้ำเจ้าแหละมันจังเป็น
อื
แต่อยู่มันชุกข่อยบ่ได้เป็นให้บ่โหเนาะใส่ข่อยย่านะข่อยมา
ม บังเอิญเนาะไผสิอยากให้เป็นมันบังเอิญนี่แหละเออ
ข่อยมาอีอันมันเว้านะ แต่อยู่นำข่อยบ่เห็นเป็นหยัง
เอ้าเป็ดอีหยังเจ้าอยู่ทางนี้เบิดบ่
แม่
โอ้ใหญ่เบิดแล้วบ่
ไข้แล้ว
อ้าโตจักผู้
ห้าผู้กับ เจ็ดแม่
อืมสมมุติว่าขายตัวเท่าใด
จังว่า
ตัวใหญ่หั้นใด
โอ้ จักแล้วข้อยก็บ่ได้สู้ขายเลยข้อยก็ลืมราคาข้อยก็เลย
<laughs> เออ
อะ
คือว่า10ปลายโตเด้เนาะข้อยเห็นมันดุนน่ะ
แม่นกันเด้
เออใหญ่เบิดแล้วเนาะ
มันเชิงเองเลยอะไรมันเชิงลูกมันเชิงเองหรือเชิงแม่เชิง
อืม ซ้ำไว้ดีซะ
มันเฮาก็ไข่หั่นเฮาก็ได้หน่วยหนึ่งจักตัวใดไข่ก็ยังบ่จักยอเฮ็ดพงห้องเขาเพิ่นน่ะ
อืมๆๆ อืม อืมจักโตน่ะแม่น่ะ
แม่เจ็ด
ป๊าไข่เบิดเลย
จังว่ามันเชิงมันคือตัวมันสิหาไข่คือกันนั่นแหล้ว
โอ้ สามสิแพร่เนาะ
จังว่าสิเลี้ยงผู้นี้เดือน6ผู้นี้มันบ่
อืมอืมๆๆ
หั่นนะ
อืมๆ
จังว่าเลี้ยงเบิ่งนี่ก็จะน้อยนี่ ยังสิถามเบิ่งไก่งวงอีกมันยามพ้นอันนี้มันเข้ามาให้เลยสิได้ช่องคู่มาเลี้ยงนี่ชื่อห้ำหั่นื
อ มอืม
เฮาบ่มีแนวหาซะเนาะเด้
ไก่งวงเนาะ
ยเฮานั่นพอได้แก้
อืมๆ
ตัวเองเฒ่าเลย
อันนั้นก็เนาะเฮือนชานแล้วก็บ่แล้วเลยอะนะ
เออ
ของพ่อน้องมีหั้นก็บ่แล้วเลยเราก็ได้แต่หลังคากับก่อแอว
แม่น
คนไปไสเบิดคือสะม้อยสะมิงอยู่
อ้าวก็เมื่อละเมื่อวันชิมพุ
ไปหาเลย
เออเมื่อมันเก่าแล้วบ่
แม่เฒ่าเราตายแล้ว น่ะ
อ๋อเฒ่าพระบ้านเพิ่นซิมนี่
เออแม่ของเมียนั่น
อืมอืม
ตายมื้อนี้บ่
เออเห็นเราลงเฟซอยู่
โอ
อืม้
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวสบายดี
ปาริตรีใช้ปาริตรีเอ้ยคือว่าบ่เป็น <laughs> ยังปาริตรี
วันนั้นยังบ่
ยังขวมี
โอ้ ผัดหมี่โซโน่บ่มาเมื่อวานนี่น่ะ
เบิดแล้วบ่เอ้ามาเลียมาล้างถ้วยให้ทีหลังเลย
บ่ฮู้ว่าโซนวลสิมา
<laughs> ยากเวียกเอื้อยก็ว่าสิมาอยู่บ้านบ่ยาก
โซนวลมาเด้อแล้วเฮาสิเฮ็ดให้กิน
อื
นะ
นี่เจ้ามึงแน่นี่คิดว่าเฮ็ดว่า
ม
เฮาชวนน้องสุโอน้องสุโอบ่อะไรนะเผาเมื่อว่าเห็นน้องปูป้าว่าแม่เฒ่าเอิ้นบัดไปส่งน้องสุโอว่ะแม่เฒ่าบ่ได้เอิ้นนะแม่เฒ่าไปบัดหนึงแม่เฒ่าก็นึกว่าเพิ่นลิ้น
เออ
เพราะย้านเพิ่นดื้อหั้นนะ
บ่ดื้อ
อืม เดี๋ยวย้านลูกหลานเราดื้อ
พอดีครับ น้องสุโอน่ะเราบ่ได้ดื้อเด้
อืม
เอื้อยเอ้ยแม่เฮ็ดแนวใดเอาเฮ็ดนี่เด้อซอยผักซอยหยังเพิ่นเฮ็ดซวย
อ
เอาว่าเอ้ยมันบ่นั่นมามาสิซวยเอื้อย
ื ม อืม
น้องสมโอเราสวยอยู่แล้วว่าพอดีไปส่งกันเฮือนเนาะเพราะว่าเฮารับปากกับเราไว้เด้แม่น้องสมโอว่าเฮาสิขี่รถไปส่ง
อืมกับย่านะ
พอดี แม่นบัดผู้ป้าบัดมาเพราะว่า
อืม
ອັນແມ່ສົມໂອເອີ້ນເດີ້ວ່າໃຫ້ເຮົາມາເອົານ້ອງສົມໂອອະ ໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ຍ່າງໄປເນາະ ຢ້ານເກີດນັ້ນຫຍັງຂຶ້ນມາເດ້ ເຮົາກໍຮັບຜິດຊອບ.
ໄປສົ່ງແລ້ວ ແລ້ວໄປສົ່ງ
ເຮົາຕ້ອງໄປສົ່ງ
7 ໂມງນະ.
7 ໂມງແລງ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ເດິກປານໃດເນາະ.
ແມ່ນ 7 ໂມງ.
ວ້າ ໂຕເຄ້ກນີ້ຄືຊິໃຫຍ່ໄດ້ເຄ້ກເນາະ.
<laughs>
ຮະ?
ໃຫຍ່ດອກ.
ບໍ່ໃຫຍ່ດອກ ທຳມະດາແມ່ນບໍ່?
ທຳມະດາ. ສ່ຳນີ້
ໂອ້ ໃຫຍ່ແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນ 150,000 ບໍ່?
ບໍ່ 80.
ໂອ້ 80 ຜູ້ໃຫຍ່ແທ້.
ເອົ້າ ກະສ່ຳນີ້ແຫຼະແມ່ເນາະ.
ເອີ ທຳຂອງເອື້ອຍ 150,000 ໄດ້ຊ່ຳນະ ແຖວເຊໂນ.
ນີ້ເດ້ ຈິນດາມານີ.
ໂອ້
ຈິນດາມານີກໍນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່ ຫັ້ນຊ່ຳປາກຄຸແລ້ວ.
ໂອ້ 150,000 ແລ້ວເຮົາຊື້ນະ.
ແຊບນະ.
150,000 200,000 ປາຍ.
ແຊບ.
ຊັອກໂກແລັດບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ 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 ເນາະ ໄກເນາະ ຖ້າມັນໃກ້ນີ້ວັນເກີດອັນນ້ອງກວັກ ເດືອນ 5 ຂ້ອຍ.
ເອີ
ເອີ
ສະແດງວ່າເຮົາເກີດກ່ອນ.
ຮະ?
ເຮົາເກີດກ່ອນ.
ທີ່ເກີດກ່ອນເກີດຫຼັງແນ່ ນ້ອງກຳລັງ 13 ປີໜຶ່ງວະ. 13 ປີເຕັມແລ້ວລາວນະ.
<laughs> 13 ປີ ເອີ ອັນເກີດ 2000 ຫຍັງ?
2011 ບໍ່ 2012 12 12 ເຂົ້າ 13 ແລ້ວ.
ນ້ອງເມກໍຮອດເພິ່ນຫາດີ 18 ເຕັມ. 18 ເຕັມເລີຍ.
ບໍ່ມີ ຮະ ຍັງບໍ່ເຕັມ. ຍາມໃດຊິເຕັມບັດນີ້?
ເຕັມຮ້ອຍ.
<laughs> ຕະຫຼົກເນາະ.
ປີໃໝ່ນີ້ມີໃສເນາະ ເຮົາ
ເດືອນ 6 ອອກໃໝ່ຄ່ຳໜຶ່ງ ເພິ່ນເກີດນະ ເດືອນ 6 ລາວ ລູກເຮົານະ ນາງກວັກຫະ 13 ປີແລ້ວ.
ຊື່ມ່ວນເນາະ.
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນເລີຍສາວກວັກ.
ລຸງຕັ້ງໃຫ້ແຕ່ກີ້ຂາຍເຄື່ອງ.
ກວັກເງິນກັກກວັກຄຳ ອ່ະ ກໍແມ່ນແຫຼະ.
ຜູ້ລະຄົນເອີ້ນກອກ ເອີ້ນນຳກອກພຸ້ນ ບໍ່ເອີ້ນກວັກນະ ເອີ້ນກອກ.
ຜູ້ນ້ອງເດ້
ກິກ.
ເອີ ໂອ້ ກອກແນ່ນາວ.
ໂອ້ຍ ມີຕູ້ກໍໄດ້ ກວັກກິກ.
ກັບນ້ອງກິກ. ເອີ ໂອ້
ອີກວ່າວັນເກີດເອົາອີກແລ້ວ. ເອີ ຖ້າແມ່ບໍ່ຈັດໃຫ້ກໍເອົາແຫຼະ ກຳໄລຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ໄວລຸ້ນແມ່ຕູ້ເອີຍ ໄວລຸ້ນສະໄໝໃໝ່.
ກໍແມ່ນ
ເອີ ລຸ້ນເຮົານະ ໂອ້ຍ ຊິຮູ້ວ່າເຄັກຄັກ. ຖ້າລຸ້ນເຮົານະບໍ່ຮູ້ວ່າເຄັກຄັກຊ້ຳ.
ບໍ່ມີອັນວ່າວັນເກີດວັນເກີດ.
ແມ່ນ
ແຈ້ງກັນແລ້ວ. ຂະໜາດປີເຖິງຈະ 60 ປາຍປານນີ້.
ໄປຫຼິ້ນໃສສົງການນະ?
ໄປຫຼິ້ນບ້ານສາວນວນ.
ຊິໄປຫຼິ້ນເຮືອນເອື້ອຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ແນ່ບໍ່ເນາະ ຜູ້ວ່າວັນໂຄກບໍ່ຕາມກົດມັນນະບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຕາມດອກ. ເຮົາຢາກໃຫ້ຝຣັ່ງມາຕາມກົດເຮົານະ.
ໄປເພິ່ນຮູ້ພາສາຝຣັ່ງບາດນີ້. <laughs> ບັດເພິ່ນເວົ້າໂນ່ນນີ້ ບັດບໍ່ຮູ້ໄດ້ມັນຫຍັງເດ້ ເວົ້າຫຍັງເດ້ຜົວ.
ເອົ້າ ເຈີຝຣັ່ງມື້ວານນີ້ບອກໄປກັບນ້ອງມາຍ ນ້ອງມາຍໄປ ຝຣັ່ງຍ່າງຕາມທາງແບບຫຼໍ່ໆ ສະເປັກເລີຍ.
ເອີ
<laughs> ຫຍັງກໍຄືເອີ້ນ thank you thank you ແລ້ວກໍ ຮະ
อู้ภาษาเขามักเขาว่าเนี่ยโอ้ย
บ่แบบอ้าวเว้าหั้นนะ
เออ
Thank you มันก็หยังงกงกงก
เออ
Thank you <laughs> thank you ไม่มันว่าเว้าภาษาหยังไงน่ะอ้าวภาษาฝรั่งอ้าวเขาบ่ได้เว้าแบบนั้น เขาเว้าแบบนี้
เออ เออ
หยังก็วะเอ้ยสบายดีคือเอิ้นอันนี้เลยเกาะ
จักแล้วต้องให้น้องสอนซะแล้วอยากได้ผัวพลัง
โอ้เจ้าเขาสิไปสอนอยู่ไส
เนี่ยจะว่าเนาะพวกฝรั่งว่าบ่เราเห็นบ่เขาเอายินทะแขกพลังขึ้นรถเนาะบัดนี้เขาจะขายเครื่องนี่เนาะทั้งจามไข่ทั้งจามเอ็นจามหยังแล้วจนสิแดกหัวแดกตาโน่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 อยู่นี่
<laughs> อืม อ่า อ่า
ไม่จริงใจ
บ่เอาติ
ไม่จริงใจอีทางตา
บ่เอาก็โน่โน่โน่เด้อเนาะ
โน่โน่นี่ให้แกยับเข่ายับเข่าอยู่
อ่า
มันก็โน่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 ทุกคน
เขาเริ่มดิ้นนั่นวันที่เท่าไหร่เลยน้องเมย์
วันที่10แบบแต่เก่าหาวันที่13 14 15 เนาะ
สาม
เอา
อันนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
มื้อนี้วันที
วัน่ที่ 8 เออวันที่9
9 บ่ 9แล้วมื้อนี้
เก้าที่10มื้อ11มื้อ12 13ยัง4มื้อ
บ่
มื้อ 13เด้
อืม อืมอืมอืม
แม่นแล้วยัง4มื้อ กันวันที่9มื้อนี้ มันถึกวัน
ทำสิดินเนาะ
มื้อนี้วันหยังวันพุธ
ผู้ลางคนดิ้นฮอดเขาดิ้นฮอดที่ 17 นั่นเทื่อ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงวันอาทิตย์เอาลง
โอ้ทิศหน้าบ่
ทิศ
ทิศสิมานี่โอ้ไวดีเนาะ
มื้อฮื้อนี่แม่น สิทิศหน้านี่ได้ เอามื้อนี้ก็วันพุธเลย
อาๆๆ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้
อืมอืมๆ
มื้อวันอาทิตย์ซ้ำ
อืม ไปเมื่อก็เมื่อดิ้นอยู่ริมทางพู้นแหละต้นตะกบ
สวนสไลด์มาเด้อ
<laughs> สัญลักษณ์ฮะ
สวนสไลด์มาเด้อมันจะม่วน
โอ้ยสไลด์สุดยอดแล้วนะนักร้องได้นะ
เออ
ป้าบ่ได้นักร้องอะ
<laughs>
ไปเป็นนักร้องเมื่อเฮือเรื่อยต้องมีนักร้องได้
โอ้ยเฮานักเต้นเด้อเฮานักฟ้อนเฮาสินักฟ้อนนักฟ้อน
เออนักเต้น
เบิด
หมอลำแล้ว
พอใส่กดอยู่ดอก
มื้อนั้นเฮาไปบ้านนี่เฮาไปเฮือนแม่บุญนะ
เออ อืม
เราฟ้อนได้ โยโยเราฟ้อนโยโยเราฟ้อน
อืมโยโย่บ่
จะได้ FC เออเฮาเว้าไปเว้ามาจะได้ก็ FC ว่าเป็นบ้าแล้วเนาะ <laughs> เราฟ้อน
<laughs> อ้าวว่าเวลามีความสุขเนาะคนเราสิไปเศร้าอยู่ตลอดมันแฮ่งเศร้าแฮ่งมอน
มือม่วนมือบ่ม่วนแล้วเนาะ
นี่แหละ
มือ
อา
เฮาเปียผมลองเบิ่งบางทีอะนะ
ม่วนนะ
เปลี่ยนรสชาติบ่
แม่น
อืม งามแล้วหั่นก็หนุ่มขึ้นอีก อืม
สองเอ้ยน้อง
เขาบอกว่าเฮาน่ะอายุ13ปี
อ่ะก็แม่นของเขาหั้นแหล้ว หน้าเจ้ายังหนุ่มอยู่
เออเฮาก็นานเฒ่าแล้วเนาะ
เออ
<laughs>
น้องเฮาน่าสิเฒ่าไว
<laughs> เออ
พอ
คนผิว
แม่เขาว่าเออน้องเจ้าล่ะเป็นเอื้อยค่ะ
เขาคนผิวอ่อน
แม่น
เนาะ
แม่น
น้องเจ้าเป็นคนเนื้อใหญ่เจ้าคนเนื้อน้อย
อายุคือบ่อ่อนซะเว้ยมันคือแก่
เอาจักไหน
แก่ก็อย่ามัน
มาผู้บ่าวส่ำเฒ่า
อืม
เที่ยวมาปากแดงแดง มื้อนี้ผีเข้าเส้น
<laughs> ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
โอ้ย
อ้าคืนนี้ฮ้อนนี่จนว่าฝนสิตกบ่
เออ อืมๆๆ เอาแบะมาลิ้นมาหัวมื้อนี้
มา
เห็นอยู่ว่าหน้าน้องนั่นก็บ่ได้แบะลิ้นนำเลาเห็นงอมๆอยู่
มาแล้วบ่
น้องส้มโอบอก
ในเรือน
อีโมมาบ่
เด้ค่ะประตูบ่โลนี่นะ
เออ
ก็มาแล้ว
ข้อยว่ามันมาแล้วบ่จัก
เอ้าคือสิมางะไวแท้
มาดิ
ข้อยคาอาบน้ำ
อืมอืมๆๆ
เด้ค่ะประตู
ไขประตูบ่ได้อาบประตูน่ะ
อืม อืม
หมอ
โพมัน
ผัวเราล่ะว่า
คันเฮ็ดล้อใส่แม่นนะคันเฮ็ดล้อ
เออๆ เอากลับปะเด้อบัดนี้น้องเมย์เด้อสงกรานต์อย่าลืมเด้อ
โดยโดย
เอาเมื่อสู่เอื้อยอยู่เรือนเด้อ
โดย
เออเอาสบายด
สำบายดี
ี
สบายดี
สำบายด
โดย
ี